สำหรับวันนี้ <coughs> ตรงกับวันเสาร์ ที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำ เดือนสิบ ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำ เดือนสิบ วันพระหน้า ก็ตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำ เดือนสิบเอ็ด วันพระต่อไปถัดไปอีกก็ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสิบเอ็ด ออกพรรษาพอดี เรียกว่าวันมหาปวารณาออกพรรษา <coughs> สำหรับวันนี้เราทั้งหลาย ก็มาสร้างเหตุ เหตุแห่งความสมปรารถนา เหตุแห่งการทำทาน เหตุแห่งการรักษาศีลเหตุแห่งการเจริญจิตตภาวนา ปุญญานิปรโลกัสสมิง พุทธเจ้าตรัสไว้ ปุญญานิปรโลกัสสมิง ปุญญานิ ปุญญา ปุญญะ ปุญญัง คือบุญ บุญถ้าเปรียบเทียบแล้ว ไม่มีเสียง ไม่มีสิ่งที่จะมา สันนิษฐานเป็นรูปลักษณ์อักษรได้ ว่าลักษณะของบุญนั่นเป็นอย่างไร แต่ว่าบุญนั่นสัมผัสได้ด้วยใจ คือความสงบเย็น คือความสบายกาย สบายใจ สบายจิต จิตหรือใจ ใจหรือจิตนั่นแหละ เกิดความเยือกเย็น เกิดความสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่ปรุงแต่งแสวงหา เหตุให้เป็นทุกข์เป็นร้อน ให้เกิดภายในใจ นั่นแหละเรียกว่าบุญ เรียกว่าบุญ ปุญญัง ปุญญานิปรโลกัสสมิง ปะละโล ปรโลก หมายถึงเบื้องหน้า ภพหน้า ชาติหน้า วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นบุญกุศลอันมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ได้กระทำไว้แล้วในโลกนี้ ย่อมเป็นที่พึ่ง แก่มนุษย์ทั้งหลาย แก่สัตว์ทั้งหลาย ภายในเบื้องหน้า หรือโลกเบื้องหน้า เพราะนั้นเหตุแห่งความสมปรารถนา เหตุแห่งความสมปรารถนาแห่งบุญ ก็คือใจ ใจเป็นบุญ ใจเป็นกุศล กุศล ก็คือความดี หรือว่าความฉลาด ฉลาดในการกระทำ ฉลาดในการคิด ฉลาดในการพูด ฉลาดในการรักษากายวาจาใจของตนให้เป็นบุญ นะเห็นไหม จึงก่อเกิด คุณงามความดีขึ้นภายในกายวาจาใจ มโนบุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จลงแล้วด้วยใจ เพราะนั้นเราจะทำอะไรก็เหตุแห่งใจเป็นผู้สั่งการ เราจะพูดอะไรก็เหตุแห่งใจเป็นผู้สั่งการ เราจะคิดอะไรแบบไหน ก็เหตุแห่งใจเป็นผู้บงการ เพราะนั้นใจ จึงเป็นประธานใหญ่ ใจจึงเปรียบเสมือน นายกายจึงเปรียบเสมือนบ่าวคอยรับใช้ วาจาจึงเปรียบเสมือนบ่าวคอยรับใช้ เพราะนั้นทำไมถึงเน้นย้ำเราทั้งหลายว่าให้มีสติรักษาใจเป็นสำคัญ สติคือความระลึกได้ ระลึกรู้ดีชั่วถูกผิด รู้การรู้เวลารู้บุคคลรู้สถานที่รู้กลางวันรู้กลางคืน รู้สถานภาพชีวิตจิตใจของตนในการเป็นอยู่ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจะมีธรรม จะมีธรรมะ รักษาใจคุ้มครองใจของเรานี่ เราต้องมีสติ เป็นผู้กำกับ สติ คอยเพียรพยายามรักษาใจของเราใน ระหว่างวัน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน สามเวลาสามขณะ ตลอดทั้งการตลอดทั้งเวลา กินดื่มทำพูดคิดนั่งนอนยืนเดินหลับตื่น เรากระทำสิ่งใดเราก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ คอยกำกับใจของเราคือสติคือความระลึกรู้ ระลึกได้ สัมปชัญญะคือรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้นั่งรู้นอนรู้ยืนรู้เดินรู้กินรู้ดื่มรู้ทำรู้คิด คือรู้สึกตัวอย่างนั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกว่านั่ง นั่นแหละคือตัวสติและตัวสัมปชัญญะ เมื่อมีสติก็มีศีล เมื่อมีสติ ก็มีความระลึกได้ เอาอะไรมาเป็นความระลึกได้ก็เอาสติมาแนบกับใจ ใจหรือจิตจิตหรือใจนั่นแหละเอามาแนบซึ่งกันและกัน ถ้าจิตใดใจใดปราศจากสติคือความระลึกได้แล้ว จิตนั้นใจนั้น ก็ปราศจากความสงบ ก็มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความเร่าร้อน จิตใดใจใด มีสติคุ้มครองใจแล้วคุ้มครองจิตแล้วระลึกได้ระลึกรู้แล้ว จิตนั้นใจนั้นย่อมปราศจากความวุ่นวายได้ย่อมปราศจากความฟุ้งซ่านได้เพราะมีสติ รักษาใจ หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านไปธุดงค์อยู่ในป่า ท่านได้ยินเสียงเครื่องบิน ท่านก็ไปจิตจิตหนึ่งก็ไปโทษว่าเครื่องบินนี้น่ารำคาญ เป็นมารรบกวนจริงๆเป็นเหตุให้เราไม่สงบ เสียงหมาเห่าหมาหอน หมานี่น่ารำคาญ เป็นอุปสรรคขวางความสงบมาเห่ามาหอนว่าอย่างนั้น ท่านก็พิจารณาไปพิจารณาว่าเออ เราจะเดินทางไป ถ้าเราไม่เดินเราไม่มีรถเราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้ถ้าเราไม่อาศัยรถในการขับเคลื่อนในการส่งเราไปจุดหมายปลายทาง นะ เครื่องบินเขาก็อาศัยไปถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกันเขาทำหน้าที่ของเขา ไอเราก็ทำหน้าที่ของเราคือมาปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แสวงหาความสงบเจริญสมณธรรม แต่ใจของเรามันไปมีอคติไปคิดว่าเครื่องบินเป็นเหตุแห่งความวุ่นวายทำให้ใจเราไม่สงบแต่ใจเรานี่เองเป็นเหตุแห่งความไม่สงบ เกิดความกระทบกระทั่ง ไปยึดเอามันมาใส่ใจเลย มันก็วิ่งของมันอยู่ดีๆเครื่องบินน่ะมันก็แล่นบินไปของมันอยู่ดีๆ แต่เหตุแห่งใจของเราตัวเดียวนั่นเอง ทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เกิดความสงบถ้าใจเรามันไม่เอามาใส่แล้วไม่เอาเครื่องบินมาใส่ใจแล้วมันทำหน้าที่ของมันเราทำหน้าที่ของเรา ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้รู้เป็นผู้ดูเฉยอยู่เฉยๆน่ะเราก็ดูจิตใจของเราดูลมหายใจของเราอย่างนี้ ก็รู้สภาวะหน้าที่ของใครของมันนั่นเห็นไหม เมื่อมีสติย้อนกลับมาที่ตัวเองในขณะขณะนั้น ท่านก็เลยเห็นว่าโอ้ ใจของเรานี่เองมันวุ่นวาย ใจของเรานี่เองมันไม่สงบเห็นไหม ใจของเรานี่เองเป็นเหตุแห่งความวุ่นวายเหตุแห่งความไม่สงบ เพราะเราไม่มีสติ มากำกับใจ จึงเรียกว่าจิตฟุ้งซ่านใจฟุ้งซ่านนั่นเอง เพราะมันส่งจิตออกนอก พอมันส่งจิตออกนอกก็เลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นไหม เพราะนั้นเราทั้งหลายมีชีวิตในแต่ละวันนี่ เราพิจารณาดูชีวิตของเราไหม ว่าในแต่ละวันนี่เสียงที่เราได้ยิน <coughs> เสียงที่เราได้ยินเหมือนกันกับเสียงเด็กมันคุยกันอยู่นี่มันหยอกกันอยู่นี่ จิตเริ่มแรกของเรามันเกิดความไม่พอใจขึ้น จิตของเราผู้พูดผู้บรรยาย มันกำลังจะไปด่าเด็กด้วยซ้ำอ่ะบอกมันเงียบสิบ่ เออมันก็เล่นเป็นหน้าที่ของมัน